ถักต่อกันนะคะ ตอนนี้ป้ามาถึงแถวที่สิบห้าแล้ว สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้า แถวที่สิบห้าเราก็มันก็จะเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ สิบสี่ถึงสิบแปด ตามลายเพิ่ม V ที่สีเข้มก็คือเพิ่ม V ที่สีอ่อนตรงนี้แหละ ทีนี้เวลาถักเห็นไหมคะ พอเราเพิ่ม V ที่เดียวเราไม่ได้ขยับ V อ่ะ งานเรามันจะเป็นแปดเหลี่ยม เห็นไหมคะ มันจะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้นิดนึง พอเป็นกระเป๋าวายูอ่ะ เขาถึงสลับไง เขาถึงเอา V มาไว้ตรงที่ตรงนี้บ้าง ตรงนี้บ้างแบบที่ป้าบอกอ่ะ แบบที่ป้าขยับ V กลับมาสี่หลัก นี่แบบนี้นะคะ ที่ป้าขยับ V มาสี่หลักอย่างเงี้ย แล้วค่อยเป็น เจ็ด เอ็กซ์ V เหมือน เหมือนเดิม ก็คือพอเราขยับ V มาไว้ตรงเนี้ย ไอ้มุมตรงนี้มันก็จะหายไป มันก็จะเป็นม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 น มันก็จะกลมนะคะ ทีนี้เรา เราเพิ่มแบบเนี้ย มันก็จะเป็นแปดเหลี่ยม แต่ก็ไม่เป็นไรนะ มันก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะมุมขาบาทเนี่ย เราก็ต้องดึงให้ตึง แล้วก็ดึงกลับไปข้างหลัง เราเอาง่ายๆไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่ม V ตรงสีเข้มเหมือนเดิม สีเข้มก็คือสีอ่อนของเรานี่แหละ ป้าก็จะเพิ่มตรงกลางเนี้ย หนึ่ง สอง สาม ป้าเพิ่มหลักที่สี่ เพิ่มเสร็จก็ถักต่อไปเหมือนเดิม มันจะง่ายๆแล้วค่ะ มันง่ายเลยแหละ ทีนี้พอเราดูตามลายไปนะ พอเราถักมาสุดเราก็ลงหลักสุดท้ายอีกทีหนึ่ง ให้มันกินที่ของสีเข้มมานะ เสร็จแล้วเราก็ไปต่อ ก็ถักสีเข้มมา หนึ่ง สอง สามหลัก เสร็จเราก็ต้องกินสีอ่อน ทีนี้สีอ่อนมันหมดแล้วเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นปลายของกลีบดอกบัวเนี้ย กลีบนี้เสร็จจบเลย เราก็ไม่ต้องเอาสีอ่อนขึ้นมาแล้ว เราก็ไปสีเข้มต่อเลย มันก็จะยิ่งง่ายนะ แถวนี้ก็คือเราก็คอยเปลี่ยนเอาแต่ช่วงสีอ่อนนี่นะคะ มันก็จะมาที่เดิมเหมือนที่ป้าเริ่มต้นไว้แล้ว นี่ตรงนี้ที่ป้าเริ่มถัก V ใช่ไหม พอ V เสร็จเราก็มาเปลี่ยนเป็นสีเข้ม เข้ม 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 ตรงนี้ก็จบ เปลี่ยนเป็นสีเข้มมา พอมาถึงตรงนี้เราก็ V V เสร็จเราก็ไปต่อเห็นไหมคะ มันก็จะง่ายๆอีกรอบหนึ่งค่ะ ก็ทำเหมือนกลีบนี้เลยนะคะ อีกรอบหนึ่ง ป้าก็ถักมาครบอีกหนึ่งรอบแล้วนะคะ คราวนี้ป้าก็เกิดไอเดียว่า <laughs> เอาอีกแล้ว ป้าจะทำลายใหม่ไปเลยนะ มันจะได้ มันจะได้ไม่เหมือนกับลายนี้ มันจะได้ไม่ซ้ำกัน ก็คือตอนนี้เนี่ย ป้ามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถึงแถวนี้แล้ว ถึงแถวนี้ ประมาณแถวนี้แล้ว ถ้า ถ้าถักต่อไปก็คือจะใส่ลายตรงนี้ ใส่ลายตรงนี้เสร็จ อีกรอบนึงก็จะใส่ลายตรงนี้ รอบต่อไปก็จะใส่ลายตรงนี้ คราวนี้ป้าจะเปลี่ยนใหม่นะคะ ของป้าก็จะเป็นแหลมๆอย่างนี้แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะแหลมๆไปชนกันเลย แล้วตรงนี้จะใส่ลายอยู่นะคะ จะใส่ลายขึ้นไปเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ๆหน่อย เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เราจะได้สองลายนะ ก็จะเริ่มเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่พอถักมาสามหลัก ตอนนี้มันคือจบแถวแล้วนะ จบแถวพอดี ถักสีอ่อนมาสามหลักแล้วป้าจะขึ้นสีเข้มสะสี่หลักนะคะ หนึ่ง สอง หลักที่สามนี้ลงที่เดิมนะ เป็น V เพราะว่าเรายังต้องมี V อยู่นะ สาม แล้วก็สี่ เพิ่มสีเข้มมาสี่หลัก เสร็จแล้วเราก็เอาสีอ่อนขึ้นมาเหมือนเดิมนะ ก็ไปตามลายเหมือนเดิม แค่ใส่สีเข้มเข้าไปนะคะ ก็ยังง่ายๆเหมือนเดิมนะ ที่ป้าพาทำขึ้นนั้นขึ้นนี่แบบเปลี่ยนใหม่จากลายแรกๆ เวลาป้าพาทำอะไรก็ตามเนี่ย ป้าก็จะพาเปลี่ยนลองเปลี่ยนดู ลองทำแบบนั้นแบบนี้ดู คือพอเราลองอ่ะ เราก็จะได้รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วเราก็ จะสามารถทำเองได้น่ะ คือบางทีเราไม่ต้องไปลอกลายเขาก็ได้ เราถักไปถักมา เออ ถ้าแบบนี้มัน มัน สามารถเปลี่ยนได้ นู่นนี่นั่นได้นะคะ ก็สามารถปรับ ปรับเปลี่ยนได้ แล้ว เราก็จะ คือพอเราเริ่ม เริ่มเปลี่ยนแปลงนิดนึง จากแบบที่เราเคยถักตาม ถักตาม ถักตามเนี่ย พอเราเริ่มรู้จักเปลี่ยนนิดนึง เราก็จะ มันจะมีกระบวนการคิดต่อ ถ้าเราเอาแต่ถักตามแบบ ตามแบบ ตามแบบอะ เราก็ต้องถักตามตลอดไป เราก็จะเริ่มจะคิดลายคิดอะไรไม่เป็น นี้ป้าก็จะพยายามสอน เวลาป้า พาทำอะ เห็นไหมป้าจะ พาทำ แบบนั้นแบบนี้แล้วพาเปลี่ยนอยู่เรื่อย ถึงตรงเปลี่ยนแล้วพอได้มาสามหลักใช่ไหม เราจะเปลี่ยนเอาสีน้ำตาลเข้มขึ้นมาสี่หลัก หนึ่ง หนึ่ง สอง หลักที่สามเป็น V เนาะ สาม แล้วก็สี่ นี่ ถ้าใครคิดเกินป้าก็แบบ ป้าพาขึ้นแค่สามสี่หลักฉันขึ้นห้าหกหลักเลยก็ได้ <laughs> อะไรอย่างนี้ <laughs> แตกต่างไปอีกก็ได้นะ ถ้าสมมุติเราขึ้นเราเอาหลักสีอ่อนไว้แค่สองหลักขึ้นสีน้ำตาลสักสามหลักอะไรอย่างนี้จบด้วยสีอ่อนสองหลักอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้ลายที่แตกต่างออกไปนะคะ งานฝีมือมันก็มีเสน่ห์ตรงนี้แหละคือมัน ทำกี่ทีก็ไม่เหมือนเดิม <laughs> คนอื่นเขาทำเหมือนเดิมมั้งเพราะว่าเขาดูเขาดูแพทเทิร์นแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเนาะส่วนใหญ่ป้าทำกี่ทีก็ไม่เหมือนเดิมชอบคิด ต่อไปเรื่อย ชอบคิดชอบดัดแปลงนู่นนี่ไปเรื่อยๆป้าบอกหรือยังว่าของป้าที่ที่หยุดเพิ่มแถวหนึ่งเนี่ยแถวที่ แถวที่สิบเนี่ยป้าเพิ่มสีอ่อนไม่เพิ่มหลักเนี่ยป้าหยุดเพิ่ม ทุกแถวเนี่ยมันจะเพิ่มแถวละแปดหลักแปดหลักถูกไหมคะมันจะมีแถวที่สิบที่ป้าไม่เพิ่มน่ะเพราะว่าขาบาทป้ามันเป็นบุ๋มๆแบบนี้นะคะป้าก็จะให้มันมีร่องนิดนึงแต่ถ้าใครที่ขาบาทอ่ะเป็นแบบแบนๆเป็นขาไม้ขาแบนๆเลยอ่ะก็เพิ่มไปทุกแถวนะคะไม่ต้องหยุดเหมือนป้านะ ถ้าใครที่ อยากได้ขาบาทที่กลมๆก็ต้องขยับนี่แหละต้องทำตามแพทเทิร์นนี้นะคะขยับ สี่ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ค่อย V แล้วก็ เจ็ด เอ็กซ์ V ขยับ ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะ นี่ตรงนี้ครบรอบพอดีนะคะก็มีสีอ่อนขึ้นมาเนี่ยสีอ่อนสามหลักตอนนี้สีอ่อนสามหลักครบแล้วนะ คราวนี้ป้าก็จะ เอาสีเข้มสองหลัก ขึ้นสีเข้มสองหลัก แล้วป้าก็จะเปลี่ยน V ตรงนี้ลง V ตรงนี้ใช้สีอ่อนลงนะคะตอนแรกเราเป็นสีเข้มหมดใช่ไหมคราวนี้หลักที่สามเนี่ย ป้าจะเอาสีอ่อนเป็น V สีอ่อนเป็น V เสร็จแล้วก็เอาสีเข้มขึ้นมา แล้วก็สีเข้มออกไปอีกสองหลักก็จะเป็นหลักนี้แล้วก็ถักเกินออกมาอีกหลักหนึ่ง เป็นสีเข้ม เสร็จก็อ่อนขึ้นมา นี่ก็จะได้แบบนี้ แถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ก็แค่เปลี่ยนแค่แต่ละช่องกลางเนี่ยนะคะ เอา V ใส่ตรงกลางแค่นั้นเอง ระหว่างที่ถักอันนี้ไปป้าก็คิดว่าถ้าเอาแบบนี้ไปถักกระเป๋าลายวายูอะก็ได้เลยนะ ก็ได้ลายเลยเนี่ย ป้าลองคิดดูเนี่ย สมมุติว่าอันนี้เป็นสีน้ำเงิน อันนี้เป็นสีแดง อันนี้เป็นสีเขียว อันนี้เป็นสีเหลืองนะครบสีละ <laughs> สี่สี หรือถ้ามันเยอะไปก็เป็นน้ำเงิน เหลือง เขียวก็พอแล้วสามสีก็จะได้กระเป๋าลายวะกระเป๋าวายูแล้วว่าหลักหลักการมันมีแค่นี้
เข้าใจแล้ว
หลักการมันก็คือเราเพิ่มแปดทุกหลักแค่นั้นเอง เราเพิ่ม V เข้าไปทุกหลักแปดครั้ง แถวละแปดครั้งที่เราใส่ V เข้าไปเนี่ย แถวละแปดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ย ใส่เข้าไปแปดครั้ง ตั้งแต่เริ่มถักออกมา แต่ละแถวจะต้องมี V แปดครั้ง แปดครั้ง ทีนี้พอเรารู้เมนหลักแบบนี้แล้วใช่ไหม ส่วนอื่นเนี่ย ก็แล้วแต่สีเราเลย ลายก็ขึ้นอยู่กับเราเลย แล้วคีย์หลักของกระเป๋าวายูอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราเพิ่ม V ที่เดิมแบบนี้ แบบที่ป้าอยากให้ถักง่ายๆ ป้าก็เลยเพิ่ม V ไว้ที่เดิม คือตรงนี้ คือตรงเนี้ยแฉกให้มันตรง ป้าเพิ่ม V ไว้ตรง ตรงกลาง ตรงกลางอย่างนี้ใช่ไหมคะ งานก็จะออกมาเป็นแปดเหลี่ยม มันจะมีเหลี่ยมนิดๆตรงเนี้ย ตรงที่เราเพิ่มเนี่ยมันจะเหลี่ยมนิดๆ แต่พอเป็นกระเป๋าวายูคีย์หลักของเขาก็คือเขาเพิ่ม V สลับไว้ตรงนี้ อาจจะตรงนี้สัก สามสี่ แถว แล้วก็ขยับกลับมาตรงนี้ สามสี่ แถวอย่างเงี้ย เอา V ไว้ตรงนี้ สามสี่ แถว แล้วแถวที่ ห้า หก เจ็ด เอาไว้ตรงนี้ แปด เก้า สิบ เอากลับไปไว้ที่เดิมอย่างเงี้ยค่ะ สลับไปสลับมานะ คีย์หลักก็มีแค่นี้ค่ะ พอเข้าใจคีย์หลักแล้วเนี่ย ก็สามารถออกแบบเองได้นะ ลองทำดูนะคะถักมาป้าก็มาครบอีกรอบนึงแล้วนะคะ
ถักไป
ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ครบอีกรอบหนึ่ง ป้าก็จะเติม V เข้าไปตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ ก็จะง่ายๆเลยนะป้า นี่เติม V เข้าไปตรงนี้ เสร็จแล้ว ขยายออกมา ตรงนี้นะคะ นี่ ก็จะเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม เสียดายตรงนี้เราไม่ได้ทำสามเหลี่ยมเนาะ ตรงนี้เราขึ้นต้นที่สามหลัก คือตอนนั้นคิดว่า ไหนๆจะทำแล้วออกแบบกระเป๋าวายูไปเลย ในอันเดียวกันป้าจะได้ไม่ต้องไปออกแบบอีกอันนึง ป้าก็เลยเพิ่งคิดขึ้นมาได้ตอนนั้น <laughs> ตอนที่กำลังถักอันนี้อยู่พอดี เพราะว่าถ้ารอถักชิ้นนี้เสร็จก็ต้องไปออกแบบกระเป๋าใหม่ ป้าก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ออกแบบไปพร้อมกันเลย ป้าก็เลยลองขึ้นแบบทำไม่ให้เหมือนอันนั้นนะ แต่ถ้าใครที่แคปหน้าจออันนั้นไปแล้วก็ก็ถักตามนั้นนะคะ ลายก็ถักตามนั้น คีย์หลักก็เหมือนเดิมก็คือเพิ่มแปดนี่แหละ เหมือนป้าว่านี่แหละ ไม่ได้ยากนะคะ ค่อยๆทำไปดูลายไป จำลายเอาง่ายกว่านะคะ พอเราแคปหน้าจอดูลายไปทีละช่องทีละช่อง หรือไม่ต้องดูทีละช่องด้วยซ้ำดูให้มันจบเป็นลายเลยอย่างเงี้ย สมมุติเราถักตรงนี้ลายมันต้องแหลมขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหม เราก็รู้ลายอยู่แล้ว เราก็ไปตามลาย เนี่ยพอมาถึงสีอ่อน พอเราดูตามลายมันก็จะบังคับให้เราต้องเปลี่ยนสีเองไปเรื่อยๆ แล้วก็ ลงสีอ่อนเป็น V ส่วนที่ต้องเพิ่มคีย์หลักของเราไง เพิ่มสีอ่อนเสร็จแล้วก็ถักเกินมาอีกหลักนึง นี่ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมออกมา นี่คือป้ากำลังออกแบบนั่นแหละ กระเป๋านั่นแหละ ป้าจะได้ไม่ต้องไปทำแบบใหม่ อ่าถักไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้ตามใจเราเลย เราจะถักยังไงก็ แล้วแต่เลย เพราะว่าคีย์หลักก็ให้ไปแล้วเนาะ เราก็จะถัก ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยจน เราก็มาวาง ใส่บาตรดู ใส่ขาบาตรดูให้มันพอดีนะคะ นี่ให้พอดี แล้วเราก็จะมาใส่ลูกไม้ตรงนี้ค่ะ ตรงริมนี้นะคะ ก่อนจะใส่ลูกไม้เนี่ย เราก็จะถักตรงนี้ลงมาก่อน แล้วก็มาใส่ลูกไม้ทีหลังนะ ก็ของป้ามัน สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ป้าใส่ลูกไม้ไว้แถวที่ยี่สิบสี่ค่ะ